<coughs> สวัสดีครับ วันนี้ให้ชม สวนกันบ้างครับเนี่ยฮะที่ร้านที่อยู่ที่แผงนอกครับ ที่ร้าน อันนี้จะเป็นบอนผักกาดเขาเรียกใบผักกาดนั่นนะฮะ หรือสมัยนี้เขาก็เรียกว่าโชคเก้าชั้นแต่โชคเก้าชั้นเนี่ยโชคเก้าชั้นรุ่นเก่าธรรมดาครับ อันนี้ ยังไม่ด่าง แต่ถ้าเอาไปตั้งแม่แล้วเนี่ยเอาพันธุ์ด่างผสมเนี่ย จะออกมาสวยครับอันนี้ฮะนี่ต้นใหญ่ฮะแล้วต้นจะใหญ่ขึ้นไปอีกครับ ครับอันนี้ก็ตระกูลโชคเก้าชั้นเหมือนกัน นี่นี่อีกพันหนึ่งแต่อนนี่สวยมากครับเนี่ยใบจะหยิก เนี่ยฮะ เพราะพวกนี้เอามาตั้งเป็นแม่ได้พวกตระกูลนี่โชคเก้าชั้นฮะเนี่ยฮะ โชคเก้าชั้น ตระกูลเนี่ยฮะอันนี้เป็นโชคเก้าชั้นเหมือนกันที่ด่างแต่ด่างไม่มากแล้วเนี่ยนะฮะ อันนั้นเป็นไอ้ อีพินะฮะนั่นแหละด่าง อันนี้อีโจนะครับเนี่ยฮะ ที่เป็นด่างเอ้ยไม่ด่างครับแต่เป็นใบที่สวยครับ ครับอันนั้นเป็นโชคเก้าชั้นครับ เนี่ยฮะ เป็นไม้แล้วก็จะมีพวกมะนาวเนี่ย มะนาวที่ชำเขาไว้เนี่ยฮะ ออกมาตั้งครับ อันนี้เป็นเศรษฐีเงินหนาอันนี้ก็เอามามาทำแม่พันธุ์เหมือนกันครับ เนี่ยครับเนี่ยฮะ เราจะเห็นเนี่ยฮะโชคเก้าชั้น ครับ อันนี้ต้นจะใหญ่ฮะนี่ฟอร์มใหญ่ครับ เนี่ยฟอร์มจะใหญ่ ส่วนอันนี้นี่นี่ก็จะเป็น เสน่ห์จันทร์ศรีมหาโพธิ์ครับอันนี้ที่กลาย กลายมาจากเสน่ห์จันทร์ขาวนี่กลายมาจากที่บ้านเองเลยฮะเสน่ห์จันทร์ขาวครับ อันนี้ก็กวัก นะฮะแต่มันจะเป็น เขียวกระดำครับกวักเขียวกระดำฮะ แต่ก็โอเค นะเป็นฟอร์มฟอร์มสวยแล้วครับเริ่มมีหน่อนี่นะเป็นฟอร์มกำลังสวยครับ ครับ เดี๋ยวเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยอันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ขาว อันนี้จะเป็นจันแดงครับ ครับ นี่ครับไอ้พวกอะโกรนิมามันเออก็มีเหมือนกันไอ้นี่พวก ตระกูลโชคเก้าชั้นฮะที่ใบอีกแบบหนึ่งอันนี้ จะเป็นต้นโชคเก้าชั้นฮะ อันนี้ใบใหม่ออกมาแล้วด่างครับอันนี้ด่าง เนี่ยฮะรอยด่าง จะเป็นด่างสวยเหมือนกันฮะ ครับ อันนี้ก็ด่างครับนี่ต้นเล็กนี่ด่าง อันนี้ต้นใหญ่ครับนี่ฮะ โชคเก้าชั้นด่างไอ้ที่เป็นด่างหินอ่อนนะฮะ ด่างหินอ่อนอันนี้โชคเก้าชั้นขนาดเล็กเนี่ยฮะ นี่ฮะจะด่างทุกต้นอันนี้ก็เหมือนกัน โชคเก้าชั้นขนาดเล็ก ครับ ก็จะด่างทุกต้นครับอันนี้ ส่วนอันนี้ครับ เดี๋ยวให้ชมอันนี้ต้น นี่ครับ อันนี้ก็โชคเก้าชั้นขนาดเล็กครับ เป็น ออกด่างชมพูครับตัวนี้ออกด่างชมพูครับ เนี่ยฮะ แล้วนี้ก็จะมีบอน อันนี้ไม่ลูกเกาะเกร็ดฮะ อันนี้ก็เป็นโชคเออเป็น อะไรอ่ะที่ดังๆกันน่ะ อันนี้จะเป็นลูกของธาตุบางแก้วอันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันนะลูกไม้ใหม่ เนี่ยลูกไม้ใหม่สีสวยมากครับ อันนี้เป็นบอนกระดาษด่าง อันนี้มันหนุมานอันนี้ลูกเกาะเกร็ดครับเนี่ยฮะ เป็นลูกเกาะเกร็ดอันนี้ลูกทกไอ้ลูก ธาตุบางแก้วครับนี่ลูกธาตุบางแก้ว ครับ อันนี้ก็เป็นชายชนฮะเออเดี๋ยวโทษโทษอันนี้ชายชนครับเนี่ยฮะ ที่กลายออกมาอีกอย่างหนึ่งนี่ชายชนนะฮะที่กลายมา ครับ นี่ครับ อ่าอันนี้ ต้นหนึ่งครับนี่นี่ลูกธาตุบางแก้วครับ อันนี้ลูกเกาะเกร็ดฮะต้นนี้จะสวยลูกเกาะเกร็ดต้นนี้สวย เนี่ยฮะลูกเกาะเกร็ด ต้นนี้ก็ลูกเกาะเกร็ด ครับ อันนี้ก็จะเป็นโชคกระชั้นด่างติดฝักนะครับ ครับ แล้วก็จะมีพวกแคคตัส ฮะแคคตัสก็สวยๆออกดอกฮะ ออกดอกสวยฮะเนี่ยฮะ ครับ นี่ครับ อันนี้ โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผมอันนี้ก็เป็น โชคเก้าชั้นด่างครับด่างออกด่างชมพูสวยมากครับตัวนี้ครับผมสวัสดีครับ